วันนี้มันเป็นซิงเกิลเดี่ยวซิงเกิลแรกของน้อง LISA บอกเลยว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตของมิวกี้กับการทำ รีแอค นะคะ มันไม่ทำไม่ได้
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับมิวกี้คุณแม่สุดแซ่บสวยเซ็กซี่แล้วก็ซูซ่านะคะ วันนี้บอกเลยว่าตื่นเต้นมากนะคะ เพราะว่าเป็นการทำ รีแอค ครั้งแรกในชีวิตของมิวกี้เลยค่ะ สาเหตุที่อยากทำนะคะ เพราะว่ารักน้อง LISA มากมากจริงๆนะคะ แต่เราก็อยาก support น้องมากๆวันนี้นะคะ เราก็คือใส่จิวเวลรี่ที่น้องเป็น brand am มาด้วยคือแบบบูการีก่อนอื่นนะคะ ต้องขอบอกก่อนเลยนะคะว่างดดราม่าทุกประการ เพราะว่าเราเนี่ยก็เป็นติ่งน้องแล้วเราก็รักน้องมากๆ ฉะนั้น รีแอค วันนี้ในการดูนะคะ เราก็จะต้องเข้มข้นเมามันเป็นตัวเราที่สุด หากผิดพลาดประการใดนะคะ ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับฉันคือน้องคือ number one ในดวงใจ แล้วแกเข้าใจป่ะแล้วยิ่งพอความเป็นคนไทยเหมือนกันอ่ะ มันยิ่งแบบใจมันฟูอ่ะ มันพร้อมเชียร์ มันแบบมีเท่าไหร่มันหมดหน้าตักอ่ะ แต่ตอนเนี้ยเราอยู่ที่บ้านเพื่อน แต่งงว่าเพื่อนอยู่ไหน อีกครึ่งชั่วโมงน้องจะมาแล้วเพื่อนอยู่ไหน ก่อนเราดู รีแอค น้อง LISA เราดู รีแอค เจ้าของบ้านก่อนว่าแบบเห็นเราแล้วแบบเป็นไง
LISA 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 แอนนาเบล สวยมากมามจึ้งมากแล้ววันนี้มาทำอะไรที่บ้านหนูเนี่ย
มาดู รีแอค น้องกัน
ได้ตอนนี้นะคะอีกสิบห้านาทีค่ะ แต่จะบอกว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่แม่ LISA เป็นนักร้องหญิงที่ทำลายสถิติ
เออ
teaser สิบแปดนาทีนะหนึ่งล้านวิว
เธอฉันขนลุก
เฮ้ยจะเริ่มสิบเอ็ดโมงแล้ว
สิบเอ็ดแล้วเหรอ
สิบเอ็ดโมงแล้ว
สิบเอ็ดโมงแล้ว
มาแล้ว
ไหน
วินาทีแรกที่คนเข้าดูคือแปดแสนหก
ห้าสอง
อุ้ยจะเป็นลม
สิบ
อ้า
เกาแปดเจ็ดหก
ว้ หก
ห้า
ห้า
สี่
สี่
สาม
สาม
สองหนึ่ง
สองหนึ่ง
ศูนย์
มีจริงชุดนี้ สวยมากหันหลังก็สวยแล้ว
ไม่ไหวแล้ว จีน่า
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ว้าวท่านี้ท่านี้
หันแล้ว
มาแล้ว เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยชุดนี้มีจริงใน teaser
เฮ้ยอะ
ละละ
เฮ้ย มามาเลยลูกใส่อีกใส่อีกใส่อีก
สวยมากอุ้ยแม่หนูขนลุกจริงๆ
ไม่ไหวขนลุกมาก
นางเป็นคนที่สวยหน้ามาสวยมาก
แชมเปญ ไม่ไหวจริง เฮ้ย
โอ้ยผมยาวโอ้ยสวยมาก
อันนี้ชอบชอบลุคนี้ ชอบลุคนี้ ขับมอเตอร์ไซค์วู้
บิ๊กไบค์แล้ว
วู้
เขาร้องเป็นชื่อเขา
วู้ ใช่ เขาบอกให้พูดชื่อเขาเซ่
กระเทยเตรียมแกะผ้าอีดอก
เฮ้ย ไปลูกอุ้ย LISA ขับมอไซค์
เท่มาก
ยังไงอะ
อามีความแบบพ่วงกับตำรวจ
เฮ้ยอย่างเจ๋ง เล็บอะเล็บอะเล็บ
อุ้ยเล็บ อ่ะเตรียมเลย เตรียมเล็บ
มา มาลูก มา LISA มา
อุ้ยจังหวะเมื่อกี้เปลี่ยนลุค
ว้าวโพ โพโพแดนโพแดน
ไป กี่ชุดอะ
อย่า ยังไง LISA เอาอีก
อุ้ย อะไรเนอะสวยมาก
ว้าว ว้าย อุ้ย อุ้ยไม่ไหวแล้ว
ขับขับมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยเท่มาก
จริง เสียวมาก เอ ที วี เอ ที วี
ตอนนี้กี่ชุดแล้ว
เออจริงไป เฮ้ย
อุ้ยมีแบลด้วย
โอ๊ย เนี่ยลุกฉัน สาวหวานเกงยีน น่ารักอ่ะ อันนี้น่ารักมาก มึงทรงเนี้ยดังทั่วโลกว้าย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มีชุดไทย มีชุดไทย
อีดอกอุ้ยน้ำตาจะไหลสวยมาก
มีชุดไทย อุ้ยมีชุดไทยด้วยอ่ะ
ชฎาไทยสวยมาก
โอ้ยมีชุดไทย
ลูกนี้ค่ะ แล้วนางมี อุ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ว้ายชุดไทย
สวยมากชุดเรื่องสวยมาก
ไม่ไหวอ่ะ ว้าย
อุ้ย
อุ้ยมีชุดไทยอ่ะ
อุ้ย อีกชุดแล้ว
เฮ้ย ไป
สไตลิสต์เตรียมยังไง
เฮ้ย ไปเฮ้ยห้อง เฮ้ย LISA เฮ้ย
อุ้ยหน้าม้าดำยาวนี้สวยมาก
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว ไป LISA อย่าแผ่ว LISA อย่าแผ่วเอาให้แรงไป
จบแล้วเหรอ จบแล
จบแล้วเหร้อไม่ไหว
วสวยมากเอางี้นะตอนเนี้ยกระเทยกรีดจนงงแค่หันหลังกระเทยก็กรีดหันหน้ามากระเทยก็กรีดเปลี่ยนชุดกระเทยก็กรีด
จึ้งมากมี
สี่นาที หนึ่งจุดห้า ล้านค่ะก็คือ เอ็ม วี จบปุ๊บอะอุ้ย หนึ่งจุดหก ล้านค่ะ
ว้
อืม
Amazing สุดคือมีชุดไทย
ใช่
แล้วเป็นไทยประยุกต์แล้วตรงนี้เป็นดอกไม้อะ
หนึ่งจุดแปด ล้านค่ะ ภายใน ห้า นาทีค่ะ
เอาไงอะ
ดูต่อสิคะ อย่าไปกลัว น้องจะต้องดังอีก แล้วก็ดังขึ้นไปอีกเรื่อยๆอืม
ฉันจะร้องไห้ ฉันพูดจริง ฉันภูมิใจในตัวน้องมาก
มัน proud มากเนาะ ถ้าให้วิเคราะห์นะ หนึ่ง เพลงติดหูมาก เป็นทำนองที่เข้าถึงง่าย
ฮิปฮอปหน่อยๆ
แล้วท่อนฮุกก็คือแบบสะกดจิตสมองเราให้แบบตึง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 
เขาบอกว่าเรียกชื่อเขาสิเออเรียกชื่อเขาสิ จริง
แต่ลุคที่เซอร์ไพรส์เรามาเพิ่มคือลุค casual ที่เป็นหมวกไหมพรมที่เขียนว่า LALISA หนูว่าอันนั้นน่ะอาจจะเป็นสินค้าที่อาจจะปล่อยออกมา
น่ารัก ของซิลีน้พี่สาวโทรหาซิลินเลยตอนนี้
ก็ได เออ
โทรเลย คุณออยค่ะ
ขา
พอดีว่ากี้เพิ่งดู เอ็ม วี น้อง LISA เมื่อกี้อะค่ะ แล้วก็คิดว่าน่าจะต้องมีสเวตเตอร์ออกมาแน่ๆ ถ้ามีก็คือจอง
ได้เลยค่ะ
เอามาทันทีตัวที่น้องใส่
ได้เลยค่ะ
จบ ไม่พูดเยอะ
แต่นี่เป็นการทำ รีแอค ครั้งแรกของเราเลยนะคะเป็นแบบตามความรู้สึกความแบบ
จริง
real ๆที่ดูครั้งแรกเลยว่าแบบเออมันเป็นยังไงก็พูดออกมาแบบนั้นเลย
ถูกต้องจริงแล้วก็เราสองคนก็คือคุยกันตลอดเรื่องน้องเนาะว่าแบบน้องเป็นคนที่แบบเก่งมากๆ
เนาะอืม ใช่
หาตัวจับได้ยาก
ใช่
น้อง LISA ทำได้ดีมากๆ พี่สองคนแบบ
เอางี้นะรอ support นะคะเพราะว่ากดสั่งอัลบั้มไปแล้วช่ำๆปังๆยังไงถ้าใครชอบ
ฉันก็กดแล้วเหมือนกัน
LISA นะคะก็ฝาก support ด้วยเนาะยังไงวันนี้เราสองคนขอตัวไปปั่นวิวกันต่อก่อนนะคะ
ปั่นเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
เราจะไม่หยุดค่ะ
ไปค่ะ บ๊ายบายนะคะเพื่อนๆเจอกันค่ะ
แม่ห้าล้านสี่แล้ว
จริงไหมเนี่ยนี่สากี่นาทีดูดิ
ยี่สิบนาทีห้าล้านสี่
ยี่สิบนาทีห้าล้านสี่
เอาอีกอย่าหยุดไปอีก
ไปต่อต่อ
Say LALISA love me, LALISA love me.